Conflict Climax Antagonist ทำไมศัพท์มันยากจัง ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จนจบจะได้ไอเดียไปเขียนบทแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงเลยค่ะ วันนี้เติ้ลจะมาสอนเขียนบทภาพยนตร์หรือบทหนังขั้นพื้นฐานสำหรับมือใหม่นะคะ คนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง จะเขียนยังไง หรือไม่เข้าใจในเรื่องนี้ทำไมศัพท์มันยากจังงง แต่ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จนจบนะคะ จะได้ไอเดียไปเขียนบทแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงเลยค่ะเติ้ลจะใช้หนังเรื่อง Cast Away มาเป็นบทเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูเรื่องนี้ก็ไปดูมาก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ก็ได้ หรือจะดูคลิปนี้จนจบแล้วค่อยไปดูหนังแล้วค่อยกลับมาทบทวนใหม่ก็ได้นะคะ การเล่าเรื่องเนี่ยหลักๆมันจะมีองค์ประกอบอยู่สามอย่างนะคะ ซึ่งก็คือ plot theme character ที่จริงอ่ะมันมีองค์ประกอบมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เติ้ลยกมาแค่องค์ประกอบใหญ่ๆก่อน มือใหม่เนี่ยจะได้ไม่ตกใจกับเนื้อหามากนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ plot บางคนอาจจะสงสัยเกี่ยวกับคำว่า plot คือ plot เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เล่าตามลำดับเหตุการณ์ที่คนเขียนเนี่ยอยากจะให้คนดูรู้ไปพร้อมกับหนังนะคะ ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง มันไม่ใช่การเขียนเรื่องย่อแบบรวมๆแล้วก็ไม่รู้ว่าลำดับอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง อย่างนั้นไม่ได้เรียกว่าพล็อตนะคะ ไม่งงกันใช่ไหมคะ <laughs> ซึ่งหลักการเขียนหรือการเล่าเรื่องเนี่ยมันมีทฤษฎีที่เรียกว่า three act structure หรือโครงสร้างสามองค์ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดี๋ยวเติ้ลจะอธิบายไปพร้อมกับหนังเพื่อให้คนดูเข้าใจตรงกันนะคะ ไอ้หลักสามองค์เนี่ยมันมีมานานมากแล้ว มันถือว่าเป็นสูตรที่คลาสสิกมาก ที่คนยุคสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเนี้ยเขาก็ยังใช้กัน เพราะว่ามันเป็นสูตรที่ได้จังหวะแล้วก็เหมาะสมกับความสนุกของคนดูได้พอดี ซึ่งมันก็คือต้นกลางจบนั่นเอง แล้วแต่ละองค์มันทำหน้าที่ยังไงเดี๋ยวเติ้ลจะอธิบายนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นกราฟแสดงโครงสร้างการเล่าเรื่องแบบสามองค์ องค์แรกเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำพื้นเพของตัวละครหรือว่าโลกในหนัง บรรยากาศของเรื่องว่ามีลักษณะเป็นยังไง องค์นี้ก็จะดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆจนพบกับจุดเริ่มต้นของปัญหาค่ะ ส่วนมากในองค์ที่หนึ่งเนี่ยมักจะกินเวลาของหนังไป สามสิบ นาทีแรก ในกรณีที่หนังเราเป็นหนังยาว สอง ชั่วโมงนะคะ องค์ที่สองเนี่ยก็คือปัญหาที่ตัวละครต้องเจอ เป้าหมายว่าเขาต้องการอะไร ไปจนถึงการแก้ปัญหาเพื่อที่จะได้มาของเป้าหมายนั้น แล้วก็อุปสรรคต่างๆที่จะมาขัดขวางระหว่างทางที่ตัวละครต้องการที่จะไปถึงเป้าหมายค่ะ ในส่วนขององค์ที่สองเนี่ยจะกินเวลาในหนังไปมากที่สุดประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่ดำเนินเรื่องแล้วก็ให้รายละเอียดมากที่สุดนั่นเอง และองค์ที่สามนะคะ มันคือจุดคลี่คลายของหนัง ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ สุดท้ายแล้วเป้าหมายที่ตัวละครต้องการเนี่ยเขาได้มันมาหรือเปล่า เราจะเขียนให้จบแบบไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการเลย จะมีความสุขเศร้าหรือว่าหักมุมก็ได้ ไปจนถึงบทสรุปของเรื่อง ในส่วนนี้จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีครึ่งหลังของเรื่องค่ะ รวมๆแล้วหนังของเราก็จะออกมาได้ประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ เส้นกราฟสีแดงที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะคะ มันก็คือความเข้มข้นของเนื้อเรื่องของเรานั่นเอง กราฟเนี้ยเติ้ลเอามาทำเป็นภาษาไทยใหม่ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อความเข้าใจของทุกคนนะคะ ทุกคนสามารถแคปหน้าจอแล้วก็เอาหลักนี้ไปลองเขียนกันได้เลยนะ ซึ่งถ้าเอาตามหลักของ Three Act Structure จริงๆแล้วอ่ะ กราฟเนี้ยมันก็ไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียว เพราะว่าพอเอามาแปลเป็นภาษาไทยแล้วมันก็จะแปลกๆนิดนึงอะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอะอยากได้ทฤษฎีแล้วก็คำศัพท์ตามหลักสากลที่เขาใช้กันเป๊ะๆเลยก็กราฟนี้เลยนะคะ แต่รวมๆแล้วการใช้งานของมันก็เหมือนกับที่เติ้ลเอามาทำเป็นภาษาไทยนั่นแหละค่ะ ใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะเหมือนๆกัน
อ่ะที่พูดมาเนี่ยอาจจะยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหมคะ ถ้ายังงงอยู่นะคะ เติ้ลจะอธิบายไปพร้อมกับหนังเลยค่ะ
องค์แรกนะคะ เปิดเรื่องมาเราจะเห็นการทำงานของพนักงานส่งพัสดุของบริษัท FedEx กำลังทำงานในช่วงเทศกาลก่อนวันคริสต์มาสนะคะ ต่อมาเขาก็จะเปิดตัวละครเอกของเรานะคะ ที่ชื่อชัคโนแลน เป็นวิศวกรระบบของบริษัท FedEx กำลังอบรมพนักงานของบริษัทที่ประเทศรัสเซีย เขาเป็นคนเคร่งครัดเรื่องเวลามาก แล้วก็งานยุ่งมาก แม้กระทั่งในคืนวันคริสต์มาสเนี่ย เขายังต้องแลกของขวัญกับแฟนเขาในรถเลย เพราะว่าเขาต้องไปขึ้นเครื่องบินส่งสินค้าเพื่อไปทำงานต่อ แล้วในระหว่างเที่ยวบินเนี่ยก็ดันเจอพายุ ทำให้เครื่องประสบอุบัติเหตุตกกลางมหาสมุทร ตัวของชัคเนี่ยจมลงไปในทะเล แต่เขาก็เอาชีวิตรอดขึ้นมาด้วยเรือชูชีพ จบองค์ที่หนึ่งไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาปูพื้นเพนิสัยของตัวละคร ให้เห็นความสัมพันธ์ของตัวละคร ให้เห็นบรรยากาศของเรื่องว่าเป็นยังไง ทุกคนพอจะเก็ตแล้วใช่ไหมคะ แล้วเรามาต่อกันที่องค์ที่สองเลยนะคะ ชัคโนแลนเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยติดเกาะ แล้วเกาะที่ติดก็เป็นเกาะร้างซะด้วย ไม่มีใครสักคนเลยอยู่บนเกาะนี้ มีแต่กล่องพัสดุที่ลอยมาเกยตื้น เขาพยายามจะขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ อันดับแรกในการมีชีวิตอยู่ก็คือเขาพยายามจะกินน้ำมะพร้าวนะคะ แต่ปอกยังไงก็ปอกไม่ได้ ปอกด้วยความยากลำบาก เขาเดินสำรวจไปทั่วเกาะเผื่อจะมีวิธีที่ดีที่สุดในการประทังชีวิต แต่ก็ดันไปเจอศพเพื่อนนักบินที่ลอยมาเกยตื้น หลังจากนั้นเขาก็หาวิธีออกจากเกาะด้วยการพายเรือชูชีพที่รั่วออกไปกลางทะเล แต่ก็ดันถูกคลื่นซัดจนเรือจม และตัวของเขาก็ยังจมลงน้ำไปกระแทกกับปะการัง โดนปะการังแทงอีก สุดท้ายก็ต้องกลับมาบนเกาะพร้อมกับแผลฉกรรจ์ ยิ่งทำให้ชีวิตเขาลำบากมากขึ้นกว่าเดิม ในแต่ละวันของเขาเนี่ยมีอุปสรรคถาโถมเข้ามาตลอดเลยนะคะ แล้วเนื่องจากความเหงาแล้วก็ความคิดถึงแฟนเนี่ยทำให้เขาเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแกะกล่องพัสดุ แล้วก็นำของในกล่องพวกนั้นเนี่ยมาใช้อำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของเขาเท่าที่เขาจะสามารถทำได้วันหนึ่งเขาพยายามจะจุดไฟ แต่จุดยังไงก็จุดไม่ติด เขาพยายามจนโดนไม้แทงมือเลือดออก เขาเสียสติมากแล้วก็โมโหทำลายข้าวของ แล้วก็หันไปพบว่ามีรอยเลือดอยู่บนลูกวอลเลย์บอลคล้ายๆกับหน้าของคน เขาจึงแต่งตั้งลูกวอลเลย์บอลนั้นเป็นเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าวิลสัน วันหนึ่งฟันของเขาก็อักเสบหนักขึ้นมา เขาจึงใช้รองเท้าสเก็ตในกล่องพัสดุนั้นน่ะ ถอนฟันตัวเอง โอ้โห นี่ยังไม่จบองค์ที่สองเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป้าหมายที่ตัวละครต้องการก็คือการออกจากเกาะ แล้วปัญหาที่เข้ามาขัดขวางนั้นก็เต็มไปหมดเลยนะคะ จะออกจากเกาะก็ออกไม่ได้ จะใช้ชีวิตก็เต็มไปด้วยอุปสรรค เรื่องนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ ในเรื่องของปัญหา หรือในภาษาบทที่เขาเรียกกันว่า conflict
หนังทุกเรื่องเนี่ยจะมีคอนฟ lict ทำไมต้องมีคะ เพราะว่าลองนึกภาพดูนะคะ สมมุติว่าเติ้ลเนี่ยอยากจะข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม แล้วถ้าเติ้ลน่ะข้ามได้เลย ก็หนังจบเลย แต่ถ้ากลับกันเราใส่อุปสรรคให้เติ้ลเนี่ย ถ้าเติ้ลจะข้ามถนน ก้าวแรกที่เติ้ลก้าวไป โดยมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า ทำให้เติ้ลตกใจ ถอยหลังกลับมา เติ้ลไปเหยียบขี้หมา เอาละซวยละ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่อุปสรรคเข้ามาในหนังของเราเนี่ย หนังของเราก็จะมีมิติมีความสนุกมากขึ้น
เรามาต่อกันที่องค์ที่สองตอนท้ายกันนะคะ สี่ปีผ่านมาเขาเชี่ยวชาญในการใช้ชีวิตบนเกาะร้างแห่งนี้มากขึ้นนะคะ อยู่มาวันหนึ่งเขาก็เจอชิ้นส่วนคล้ายผนังห้องน้ำลอยมาติดเกาะ เขาเห็นมันแล้วก็นึกอะไรขึ้นได้บางอย่าง เขาจึงตัดสินใจต่อแพ แต่เชือกก็ดันไม่พอต้องหาเชือกใหม่มาเพิ่ม เมื่อแพของเขาสำเร็จเขาก็ล่องแพออกไปกลางทะเลกับวิลสัน และในระหว่างการเดินทางของเขา เขาก็เจอพายุหนักมากสร้างความเสียหายให้แพของเขา แล้วก็เป็นเหตุทำให้วิลสันน่ะลอยไกลออกไปจากแพ เขาพยายามจะเอาตัววิลสันกลับมาแต่ก็ไม่สำเร็จ และวิลสันก็จากเขาไปตลอดกาล เขาเสียใจหนักมากจนผล็อยหลับไป ในขณะนั้นก็มีเรือสินค้าลำใหญ่ผ่านมาเจอตัวเขา จบองค์ที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นปัญหาและอุปสรรคที่ชักต้องเจอ ก่อนที่จะนำไปสู่จุดสูงสุดของเรื่อง หรือในภาษาบทเรียกว่าไคลแม็กซ์นะคะ หน้าที่ของไคลแม็กซ์เนี่ยก็คือการนำพาเรื่องราวไปจนถึงเหตุการณ์ก่อนที่เรื่องจะคลี่คลายนั่นเอง อย่างในเรื่องนี้จุดสูงสุดหรือไคลแม็กซ์เนี่ยก็คือตอนที่เรือสินค้าลำใหญ่ผ่านมาเจอร่างของชักลอยแพอยู่กลางทะเล มันจะนำไปสู่บทสรุปว่าสุดท้ายแล้วตัวละครจะมีผลลัพธ์ยังไงในเป้าหมายของเขานะคะ ไปต่อองค์ที่สามค่ะ ชักกลับมาในโลกของเขาได้แล้ว แต่ก็ดันมาพบว่าคนรักของเขาอ่ะมีครอบครัวมีลูกแล้ว เมื่อชีวิตเขาไม่รู้จะไปไงต่อ เขาก็เลยเอากล่องพัสดุที่มีรูปปีก ตอนครั้งที่เขาติดเกาะร้างอ่ะ มันทำให้เขามีความหวังที่จะมีชีวิตต่อไปส่งคืนเจ้าของกล่องนั้น มันเป็นสถานที่เดียวกับฉากแรกที่เปิดเรื่อง และเขาก็พบกับสาวสวยเจ้าของกล่องทำให้เขาอ่ะมีความหวังครั้งใหม่ นี่ก็คือองค์ที่สามนั่นเองนะคะทุกคน เรื่องเฉลยว่าสุดท้ายแล้วชักก็กลับมาในโลกของเขาได้ แต่ก็อาจจะไม่สมหวังในความรักและสุดท้ายเขาก็อาจจะเจอความหวังครั้งใหม่ คลิปนี้เล่าหนังเพียงคร่าวๆนะคะ ไม่ได้ลงรายละเอียดถึงขั้นทุกซีน ทุกคนน่าจะมองออกหรือนึกภาพออกและได้ไอเดียไปเริ่มเขียนบทของตัวเองแล้วนะคะ ว่าแต่ละองค์ของหนังเนี่ยทำหน้าที่ต่างกันยังไง หรือว่าแบ่งสัดแบ่งส่วนของหนังยังไง เดี๋ยวเราไปต่อกันที่องค์ประกอบของการเขียนบทในข้อต่อไปเลยนะคะ
ข้อสองนะคะธีมคืออะไรคะธีมมันก็คือแก่นของเรื่อง แก่นที่คนเขียนเนี่ยต้องการจะสื่อสารกับคนดู ยกตัวอย่างอย่างใน Cast Away นะคะธีมของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของความหวัง ไม่ว่าชีวิตมันจะเลวร้ายแค่ไหนหรือโดดเดี่ยวแค่ไหน อย่าสิ้นหวังสู้กับทุกสิ่งด้วยกันไม่หมดหวังนะคะ แล้ววันหนึ่งเราก็จะพบกับชีวิตใหม่ได้ แล้วทำไมมันต้องมีธีมด้วยล่ะ สงสัยกันใช่ไหมคะ หนังของเราอ่ะ มันก็ควรจะให้อะไรกับคนดูบ้าง ถ้ามันไม่ใช่คุณค่าหรือมันไม่ใช่ปรัชญา แล้วก็ควรจะสื่ออะไรบางอย่างที่เราอ่ะต้องการจะให้คนดูรู้ว่าถ้าดูหนังเรื่องนี้จบ แล้วเขาได้อะไรจากหนังเรื่องนี้นะคะ แต่หนังบางเรื่องมันก็ไม่มีธีมนะคะ มันไม่ได้ผิดอะไร แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเลยค่ะ ต่อไปก็คือ character character มันก็คือตัวละคร ตัวละครเนี่ยมันเป็นได้ทั้งคนสัตว์แล้วก็สิ่งของนะคะ ลองทำตามสูตรนี้ดู มันก็จะทำให้การเขียนบทของเราอ่ะเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็ง่ายขึ้น พอจะนึกออกแล้วว่าเราจะปูต้นเรื่องยังไง กลางเรื่องยังไง แล้วเราจะจบเรื่องยังไงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่เนี่ยแล้วยังไม่รู้ว่าจะเริ่มเขียนเรื่องอะไรก่อนดี เติ้ลแกแนะนำให้เขียนเรื่องใกล้ตัวก่อนก็ได้นะคะ เอาเรื่องที่เรามีประสบการณ์ร่วม เราจะได้อิน หรือถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอยากจะไกลตัว ยู เอฟ โอ จักรวาล กาแล็กซี่อะไรมันก็แล้วแต่ที่ทุกคนมี passion เลยนะคะ แต่ขอให้เขียนตาม passion ที่ตัวเองอยากทำนะ พอเรามีไอเดียแล้วเราก็เขียนมันออกมาให้ได้มากที่สุด ถ้าเกิดว่าไม่อยากทำตามสูตรนี้ก็ได้นะคะ ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะคะ แต่สูตรนี้มันเป็นสูตรที่นักเล่าเรื่องมักจะใช้กันค่ะ แล้วทุกคนอย่าลืมไปเริ่มเขียนกันนะคะ ถ้าใครลองใช้สูตรนี้แล้วเอามาเขียนแล้วลองมาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากเติ้ลในคลิปต่อไปนะคะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย